พี่ชอสวัสดีครับพี่ชอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ครับจะเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับขาขึ้นเต็มตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับตอบบอกบอกว่าก็ต้องระวังบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงสั้นๆเนี่ยเส้นเด็กที่เห็นขึ้นไปเยอะเนี่ยนะครับวันนี้ก็บวกกลับมาทั้ง ยี่สิบ จุดเนี่ยนะครับทำให้ในช่วงสั้นๆที่เราไปดูกราฟจะเห็นความเขาเรียกว่า overbought ก็คือ overbought หรือใกล้ overbought พอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราดูตลาดต่างประเทศก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะดูเซ็ตนะครับแล้วก็ค่อยพูดถึงในตัวการลงทุนของต่างชาติว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับ
ดูในภาพใหญ่วันนี้นะครับภาพใหญ่วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยบวกขึ้นมาหมดเลยตลาดหุ้นไทยก็บวกตามตลาดหุ้นเอเชียขึ้นมาแต่ฟิวเจอร์ก็ยังบวกอยู่นะครับบวกกันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก จุดหรือประมาณ จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาพใหญ่ถ้าเรามาดูตัวของดาวโจนส์ตัวของที่และตัวของ ดัค จะเห็นนะครับว่าทั้งสามตลาดเนี่ยจะมีสถานการณ์ที่เป็นขาขึ้นโดยเฉพาะยิ่งของที่แล้วก็ตัวเยอรมันเนี่ย ดัค จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นขาขึ้นชัดเจนมากเพราะว่าทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ตัวของเยอรมันเนี่ยดัชนีของเขาเนี่ย เอ็ม ซี เหนือศูนย์เรียบร้อยแล้วดาวโจนส์ถึงแม้ เอ็ม ซี ยังไม่เหนือศูนย์นะครับแต่ก็เป็นการยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันได้ค่อนข้างจะดีสมควรเพียงในช่วงสั้นเนี่ยดาวโจนส์เริ่มมีการย่อหลังจาก overbought ระยะสั้นนะครับตอนนี้ก็ลุ้นดาวโจนส์ว่าการพักตัวจะพักตัวสั้นๆไม่กี่วันแล้วขึ้นต่อถ้าพักตัวแบบสวยงามดาวโจนส์ก็ไม่ควรจะหลุด สี่หมื่น ลงมานะครับและสุดท้ายก็ขึ้นทะลุ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ขึ้นไปก็จะเป็นภาพของการต่อเนื่องเป็นการขาขึ้นที่ชัดเจนและ เอ็ม ซี ของดาวโจนส์คงจะต้องเหนือศูนย์ด้วยถึงจะมั่นใจว่าจะเป็นขาขึ้นที่จะขึ้นได้นานนะครับ ส่วนตัวอีกภาพหนึ่งเรามาดูภาพของตัวของจีนบ้างนะครับฝั่งจีนเองถ้าเทียบกับสามตลาดนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตฮั่งเส็งแล้วก็ดูของไต้หวันนะครับจะเห็นว่าทั้งสามตลาดเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่เริ่มขึ้นชัดเจนพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตและตัวของฮั่งเส็งเนี่ยชัดมากเพราะว่ายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้นนะครับส่วนของไต้หวันเนี่ยจะช้าเขาหน่อยพ้นค่าเฉลี่ยแค่ห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวัน เอ็ม ซี ดี ของทั้งสามตลาดเนี่ย โค้งขึ้นใกล้ตัดเหนือศูนย์หมดนะครับถ้าขึ้นต่อนิดเดียว เอ็ม ซี คงจะเหนือศูนย์เราเห็นนะครับก็พูดง่ายว่าโดยภาพใหญ่ของตลาดหุ้นทั้งโลกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นขาขึ้นหมดนะครับแต่ขาขึ้นที่เดี๋ยวต้องเตือนว่ามันมีจุดเหมือนกันที่ระยะสั้นต้องระวังเล็กน้อยนะครับมาดูในฝั่งฟิลิปปินส์อินโดและไทยบ้างฟิลิปปินส์อินโดและไทยจะเห็นนะครับว่าตลาดของฟิลิปปินส์อินโดเป็นขาขึ้นที่ชัดมากเลยเพราะ เอ็ม ซี เหนือศูนย์มาอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับสองตลาดแล้วก็ในแง่ของการขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยฟิลิปปินส์อินโดเหมือนกันเลยยืนเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวันได้และตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านสองร้อยวันอยู่ว่าจะผ่านได้ไหมนะครับในช่วงสั้นตลาดหุ้นฟิลิปปินส์และอินโดจะเหมือนกันคือช่วงสั้นเนี่ย Stochastic ห้าวัน overbought ทั้งคู่นะครับก็ช่วงสั้นก็ระวังหนึ่งว่าจะมีการพักตัวระยะสั้นให้เราเห็นในเร็วนี้นะครับส่วนในตัว เซ็ต Index เองเนี่ยพักตัวให้เราเห็นแค่นิดเดียวนะครับเมื่อวานนี้เห็นว่าปรับตัวลงมา ลงมาถึงค่าเฉลี่ยห้าวันก็มีการซื้อกลับขึ้นมาแล้วนะครับในภาพพวกนี้ว่าคลายความ overbought เล็กน้อยนะครับแต่ Stochastic ยังสูงอยู่วันนี้ Stochastic เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าก็คือใกล้ overbought แล้วนั่นแสดงว่า
ครับ
ในรอบนี้ถ้าเขาจะผ่านแนวต้านสำคัญคือแนวต้านเจ็ดสิบห้าวันคือแถวๆหนึ่งสองสองศูนย์เนี่ยมันจะผ่านเป็นแบบ overbought ซึ่งการผ่าน overbought นี่ต้องระวังนะครับเพราะระยะสั้นเนี่ยพอผ่าน หนึ่งสองหกศูนย์ ไปแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะของการอาจจะมีการย่อตัวระยะสั้นแบบที่เห็นรอบนี้ได้อีกแล้วการย่อตัวรอบหน้าเนี่ยถ้าย่อตัวแบบเดิมก็คงจะพักตัวน้อยๆเป็นตัวลงเสียวันละขึ้นถ้าตัวลึกเนี่ย มันอาจจะพักตัวแบบไม่เสียแนวโน้มลงมาถึงค่าเฉลี่ยระดับ สิบ วันแถวๆ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้เลยนะครับส่วนกรณีที่เป็นกรณีที่ พลิกพลิกโผลงหนักเกินไปหลุด หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นั้นยากนิดหนึ่งแต่ถ้าหลุด หนึ่งห้าศูนย์ เมื่อไหร่ท่านเพิ่มความระวังนะครับถือว่าเป็นการพลิกตัวที่มากเกินไปเพราะเป็นการหลุดค่าเฉลี่ยทั้ง ห้า วัน สิบ วัน ยี่สิบห้า วันครั้งถ้าปิดใต้ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ในภาพหลักๆเนี่ยต้องบอกที่บอกนะครับว่าเป็นขาขึ้นชัดเลยนะครับแต่ขาขึ้นรอบนี้เนี่ยปัญหาหลักที่เราเป็นก็คือว่าเราต้องระวังนิดนึงนะครับว่าในภาพหลักของการที่รอบนี้เป็นการขึ้นที่อาศัยแรงหนุนจากกองทุนเป็นหลักเลยนะครับต่างชาติเองยังซื้อกลับเข้ามาไม่มากนักนะครับยังไม่ถึงกับเปลี่ยนแนวโน้มว่าจะซื้อมากกว่าขายนะครับยังเป็นการซื้อสลับขายอยู่แต่ก็ตามเนี่ยอาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปลายสิงหาต้นกันยาปีที่แล้วแล้วที่ต่างชาติตอนแรกไม่ซื้อแต่กองทุนเริ่มซื้อก่อนแล้วชาติซื้อตามในรอบนี้ถ้าจะขึ้นคล้ายกับปลายสิงหาต้นกันยาปีที่แล้วเนี่ยก็คงเป็นภาพที่ต่างชาติต้องรีบกลับมาซื้อแล้วกลับมาซื้อต่อเนื่องด้วยที่ทำให้เซ็ตขึ้นต่อได้ไกลขึ้นต่อได้เยอะหรือขึ้นต่อได้นานนั่นเองแต่ถึงนั้นก็ตามนะครับต่อให้ต่างชาติยังไม่ซื้อถ้าเซ็ตยังคงสุขภาพขาขึ้นได้ดีคือย่ออย่างเงี้ยตามไม่หลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันลงมาเนี่ยเราก็สามารถจะ เล่นตามแนวโน้มของขาขึ้นได้เพียงแต่ว่าจังหวะการซื้อนี่แหละคือสำคัญว่าท่านจะซื้อยังไงซื้อแบบไหนซึ่งเดี๋ยวเราบอกทีว่าท่านควรจะใช้กลยุทธ์ยังไงนะครับ
ครับ
มาดูก่อนที่จะไปต่อนะครับเรามาดูชุดของค่าเงินบาทบ้างค่าเงินบาทเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่า ในภาพหลักเนี่ยค่าเงินบาทจะเห็นเลยนะครับว่ามีอาการของการที่แนวโน้มหลักจะคงเป็นแข็งค่าต่อเนื่องสังเกตนะครับยอดฐานเตี้ยลงชัดเจนแข็งค่าต่อเนื่องแหละ ก็มีการอ่อนค่ากลับมาบ้างแต่อ่อนค่าที่กลับมาบ้างเนี่ยเป็นอ่อนค่าหลังที่เขาแข็งค่าจน oversold แล้วเป็นการอ่อนค่าหรือดีกลับจากเทคนิคนะครับก็คงจะภาพของการที่จะอ่อนค่าสั้นๆสุดท้ายคงจะแข็งค่าต่อเราคงจะเห็นการแข็งค่าต่ำกว่า สามจุดห้า เห็นในอนาคตนะครับโอกาสที่พลิกพลิกผันเปลี่ยนโน้มหลักเป็นการอ่อนค่าเป็นเดือนเนี่ยโอ้โหต้องไปไกลมากจากล่าสุด สามสิบสองจุดหก ก็ต้องอ่อนค่าไปพ้น สามสิบสี่ ขึ้นไปบางทีจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นการอ่อนค่าแน่แหละครับถ้าโน้มค่าบาทจะมีการแข็งค่าต่อเนี่ยก็จะเป็นภาพที่สวยงามว่าโอกาสที่เซ็ตจะขึ้นต่อก็ยิ่งมากนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ถ้าต่างชาติเขาซื้อที่ต่อเนื่องเนี่ยค่าบาทแข็งด้วยยิ่งจะส่งผลดีทำให้เซ็ตไปต่อได้นะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวน้ำมันนะครับถ้ามาดูตัวน้ำมันบ้างน้ำมันในช่วงนี้เนี่ยถ้าดูน้ำมันเบรนท์จะเห็นนะครับน้ำมันเบรนท์เองช่วงสั้นๆเนี่ยมีสักของการดีดกลับขึ้นมาหลังจากลงมาใกล้ฐานเดิมนะครับรอบล่าสุดอะลงมาไม่หลุดห้าสิบแปดนะครับเราดีดกลับมาตอนนี้ไปที่ หกสิบสองจุดเจ็ดเก้า แล้วเป็นการผ่านค่าเฉลี่ยห้าวันอีกครั้งและคุณทดสอบแนวต้านระดับยี่สิบ สิบวันอยู่ว่าสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับเป็นไงว่าระดับหกสิบสามเนี่ยคือแนวต้านระดับสิบวันต้องผ่านหกสิบสามได้เนี่ยก็ไปหวังการวิ่งไปหกสิบห้าแล้วตกสิบห้าต้องมาดูต่ออีกทีนะครับว่าจะพ้นหกสิบห้าแล้วยืนได้ไหมถ้าพ้นหกสิบห้าแล้วยืนได้โอกาสการขึ้นจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ให้ชัดๆเลยคงต้องผ่านยอดประมาณหกสิบเก้าผ่านประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไปแล้วยืนได้จะชัดว่าเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งนะครับแต่ทรงของเขาเนี่ยมีทรงที่มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นการฟื้นตัวรอบใหม่เพราะทรงเหมือนจะเป็นฐานตัว W นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งคือตัวของทองคำบ้าง ทองคำเนี่ยก็เป็นภาพที่เราเห็นแล้วครับ เป็นขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ในช่วงสั้นเราเห็นการมีการตัวลงมาให้หาย overbought และสุดท้ายแนวรับเฉลี่ยยี่สิบห้าวันทำงานนะครับ รอบล่าสุดขึ้นกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยระดับ ห้าวัน สิบ วันได้อีกครั้ง แต่รอบนี้ปรากฏว่าเด้งแล้วไปชนกรอบบนของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ยังขึ้นไม่ถึงระดับยอดเก่าที่อยู่แถว สามพันห้าร้อย นะครับ ขึ้นไปสูงแค่ สามสี่สามสี่ แล้วก็รอบวันนี้ก็ไหลตัวลงมานะครับ ย่อตัวมาไปที่ สามสามเก้าศูนย์ นะครับ แต่ก็ตามเนี่ยทรงของทองเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อว่าหลังจากที่ย่อตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวไหน ถ้าเป็นแบบดีคือพวกตัวสั้นๆพวกตัวไม่นานนักแล้วขึ้นต่อแล้วทะลุ สามพันห้าร้อย เนี่ยสบายใจก็ไปต่อสร้าง นิวไฮทำยอดสูงสูงใหม่แล้วไปต่อนะครับ ส่วนวันนี้ถ้าเขายังไม่ไปข้างบนเนี่ยอาจจะแกว่งลงล่าง แต่แกว่งลงล่างเนี่ยถ้ายังแกว่งไปในกรอบของการสร้างกรอบแบบ sideway นะครับก็คงจะแกว่งแล้วเนี่ยไม่หลุด สามพันสองร้อย ลงมา ก็ยังมีโอกาสเป็นการแกว่งออกข้าง sideway แต่ภาพที่ทำให้ต้องระวังคือการปิดใต้ สามพันสองร้อย เยอะนะครับ เป็นภาพที่ต้องระวังเพราะว่าถ้าปิดใต้ สามพันสองร้อย เยอะความเสี่ยงของการที่จะไหลลงมาหาค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันที่อยู่แถวประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามพันห้าสิบ อาจเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ถึงแม้ทองคำจะขึ้นก็ตาม ดูทรงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ถ้าแนวรับจริงๆแล้วแนวรับระดับค่าเฉลี่ย สิบ วันที่อยู่ใกล้ๆอ่ะประมาณ สามสามสองห้า หรือแนวรับค่าเฉลี่ยวันแถว สามสองห้าศูนย์ ถ้ารับอยู่เนี่ยคงไม่มีปัญหาเขาคงจะมีโอกาสที่ตัวชั่วคราวได้ขึ้นต่อนะครับ มาดู Bitcoin บ้าง Bitcoin ในภาพนี้เรามาดูนะครับ Bitcoin อย่างที่บอกนะครับเป็นขาขึ้นมานานแล้วนะครับและในภาพล่าสุดก็ถือเป็นการพักตัวแบบ sideway เสร็จทำท่าจะขึ้นต่อข้างบนนะครับ ในภาพ Bitcoin เองถ้าดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นธงขาขึ้นนะครับ มีเสาธงมีผืนธงเรียบร้อย ถ้าเขาขึ้นชนะแสนไปได้เนี่ยคือการขึ้นแบบเสาธงนั่นเอง แล้วผ่านแสนไปได้เนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าวัดเป้าเสาธงจะขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งแสนห้าพัน โดยประมาณนะครับ แล้วแสนห้าพันถ้าผ่านไปได้เราค่อยไปหวังยอดเก่าใกล้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณนะครับ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมสองชุดนะครับ เอากลุ่มที่เก่งมากๆก่อน เก่งมากๆเลยนะครับมาดูนะครับก็หนีพ้นนะครับ กลุ่มเดิมที่เราเราเคยพูดกันสองกลุ่มนี้ครับ กลุ่ม ไอ ซี ที และกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กเป็นตัวนำการขึ้นตลาดในรอบนี้นะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยขึ้นดีๆ เพราะ ไอ ซี ที เนี่ยขึ้นแรงจนกระทั่งล่าสุดก็เป็นการขึ้น overbought ต่อเนื่อง Stochastic อาศัย overbought ทั้งคู่นะครับ แล้ว overbought ใกล้แนวต้านยอดเดิมเลยนะครับ ในช่วงสั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงของการที่ขึ้นต่อยิ่งต่อ overbought โอกาสจะขึ้นรวดเดียวเลยจากณวันนี้ทะลุยอดเก่าแถวไอ้สองศูนย์ห้าสองหกเนี่ยค่อนข้างจะยาก มีความเสี่ยงที่ช่วงสั้นอาจจะมีการพักตัวชะลอตัวแบบไม่ทรงก็ลงง่ายๆนะครับ แต่ก็ตามเนี่ยความที่แบบขาขึ้นอาจจะพักตัวไม่นานนักหรือลงไม่ลึกนักแล้วไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่กลุ่มนี้เองถ้าคิดจะซื้อหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยอย่าไปซื้อตัวที่ overbought มากๆนะครับ แต่เน้นเลือกตัวที่เป็นขาขึ้นที่ยังไม่ overbought หรือถ้าทนไม่ไหวอยากซื้อหุ้นที่ overbought ในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยต้องค่อยๆแบ่งซื้ออย่าซื้อรวดเดียวหมดนะครับ ซื้อเผื่อย่อไว้บ้าง แล้วก็เพื่อจะมาซื้อซื้อหลังจากที่ย่อแล้วค่อยไปซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าย่อตัวลึกเนี่ยการย่อตัวไปหาระดับค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบ วันอาจเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอดใจไม่ไหวรอให้ย่อแล้วซื้อไม่ได้ ซื้อให้น้อยๆก่อนแล้วค่อยซื้อเพิ่มหลังที่มันย่อนะครับ ส่วนในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยอาจจะขึ้นช้าทีแต่ถือว่ากลุ่มที่โดดเด่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพอขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ยืนเหนือค่าเฉลี่ย สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า วันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ชนแนวต้าน ยี่สิบห้า วัน สองร้อย วันพอดีเป็นการพักตัวหลังจากที่ระยะสั้นเพิ่งเกิด overbought ทั้ง Stochastic เลยตอนนี้ตัว sideway นะครับกลุ่มนี้ก็น่าสนใจนะครับแน่ครับไอ้ตัวนำตลาดเนี่ยเป็นตัวที่เก่งสุดอยู่แล้วนะซื้อตัวนำหรือเป็นตัวนำกลุ่มดีสุดแต่ว่าตัวนำกลุ่มอยู่ในพ้นนะครับระยะสั้นเนี่ยมัน overbought ตามกลุ่มนั่นแหละก็คือต้องใช้กลยุทธ์แบบกลุ่ม ไอ ซี เหมือนกันที่ว่าถ้าซื้อตัวนำกลุ่มจะ overbought ก็ซื้อให้น้อยก่อนแล้วย่อรอบซื้อเพิ่มหรือจะรอย่อก่อนแล้วค่อยหาจังหวะซื้อก็ได้นะครับมันย่อให้ดีลงหาแนวรับก็ก็จะเป็นภาพที่อาจจะซื้อปลอดภัยหน่อยนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตลาดที่เป็นขาขึ้นแบบนี้การพักตัวอาจจะพักตัวไม่นานหรือพักตัวสั้นแล้วขึ้นต่อนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเงินต่างชาติไหลเข้ามาเนี่ยภาวะของการพักตัวเนี่ยมันจะตัวน้อยๆแล้วก็ขึ้นต่อได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับ แต่ก็ตามนะครับในภาพหลักๆเนี่ยมาดูกลุ่มละมาดูกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่กลุ่มอ่อนแต่กลุ่มนี้ไม่ถึงกับเป็นอ่อนมากหรอกผมให้ดูกลุ่มนี้เพราะว่า
ครับ
ถือว่าขึ้นช้ากว่าเซ็ตนะครับขึ้นช้ากว่าเซ็ตแล้ว
อืม
มันเป็นกลุ่มที่ ทรงๆครับ ถ้าเซ็ตเป็นขาขึ้นต่อกลุ่มนี้สองกลุ่มนี้ commerce กับกลุ่มขนส่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ขึ้นตามไปได้นะครับตอนนี้มันเป็น sideway วิ่งช้ากว่าใช้ขาลงเป็นภาพทรง sideway เรียกว่าถ้าเซ็ตขึ้นต่อได้มันจะขึ้นเหมือนกัน ในภาพหลักอย่างที่บอกนะครับในแง่ภาพรวมของเซ็ตตอนนี้เป็นขึ้นชัดแล้วแต่คือทีละสั้นเขาจะ overbought ทำให้ในแง่ของกลยุทธ์การซื้อเนี่ยถ้าหุ้นตัวไหนเป็นขาขึ้นหรือเริ่มขาขึ้นแล้วยังไม่ overbought เนี่ยพอได้แต่หุ้นตัวไหนที่เป็นขึ้นแล้ว overbought แล้วเนี่ยต้องใช้วิธีค่อยๆแบ่งซื้อแล้วซื้อเผื่อย่อไว้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ดูเซ็ตให้ดีด้วยว่าเซ็ตเนี่ย ยังต้องคงสภาพขึ้นได้แต่หุ้นทั่วโลกเป็นขาขึ้นได้ก็จะมีปัญหานะครับเส้นที่บอกนะครับค่าสำคัญคืออย่าปิดใต้หนึ่งห้าศูนย์ถ้าไม่ปิดใต้หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยถึงย่อบ้างก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ
ตอนตอนนี้มันหนึ่งสองศูนย์เจ็ดอ่ะพี่ชอ
ท้ายนี้ ใช่ครับ
ตกลงแล้วหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเนี่ยเราจะยังไงคนมีพอร์ตไม่มีพอร์ตเอายังไง
คือเป็นงี้ครับมันมีสองส่วนอ่าคนที่มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วเนี่ยมีสองส่วนนั่นแหละครับพวกเล่นสั้นเนี่ยตรงตำแหน่งใกล้ๆแนวต้านตรงนี้มันจะมีภาวะที่หุ้นที่ขึ้นเก่งๆตอนนี้มักจะมีวอลระยะสั้นท่านก็แบ่งขายบ้างได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเล่นสั้นเนี่ย
ขายขายที่บริเวณเท่าไหร่ครับแล้วลงมาซื้อคืนที่บริเวณเท่าไหร่ครับ
ขาย คือพูดง่ายๆเราถ้าท่านที่เล่นสั้นนะครับเล่นสั้นเนี่ยท่านก็ท่านก็ขายตรงตรงใกล้ๆเอไอ้หนึ่งสองหนึ่งสองสองศูนย์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าท่านคิดจะถือลงทุนนะครับแล้วซื้อแล้วต้นทุนต่ำเนี่ยท่านอาจจะค่อยๆทยอยขายอย่ารีบขายหมดเพราะว่าตลาดอาจจะเป็นแค่ ชั่วคราวแล้วก็ย่อเล็กน้อยแล้วขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อต้นทุนต่ำอย่าขายทีเดียวหมดนะครับค่อยๆค่อยๆรินขายใจเย็นๆนะครับส่วนท่านที่ไม่มีเนี่ยเราจะบอกว่าถ้าใจร้อนอยากจะซื้อตัวที่เป็นตัวนำกลุ่มในตลาดแล้ว overbought ต้องซื้อน้อยๆก่อนแล้วย่อค่อยซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนท่านที่ติดหุ้นอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูตัวๆไปนะครับหุ้นที่ติดอยู่เนี่ยแยกให้ดีหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีหุ้นปัจจัยพื้นฐานไม่ดีหุ้นปัจจัยพื้นฐานไม่ดีเนี่ยบางตัวเนี่ยเซ็ตขึ้นยังไม่ยอมขึ้นเลย หุ้นปัจจัยพื้นฐานดีที่เริ่มขึ้นตามเซ็ตเนี่ยท่านตามดูให้ดีแล้วก็ดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานแล้วกราฟผสมด้วยว่าการขึ้นรอบนี้จะมีโอกาสขึ้นไปใกล้ต้นทุนเฉลี่ยของท่านไหมนะครับถ้ามีโอกาสขึ้นไปถึงเนี่ยอย่าเพิ่งเทียมหมดเหมือนกันก็ค่อยแบ่งขายเหมือนกันว่าท่านแนวโน้มหลักหรือกราฟเนี่ยขาขึ้นอยู่เส้นขาขึ้นอยู่หุ้นท่านติดอยู่รอบนี้จะขึ้นเกินต้นทุนที่ท่านติดไว้ก็ได้นะครับในรอบนี้ หวังเดียวตอนนี้คือ
ครับ
หวังว่าต่างชาติจะเข้ามาปีไหนเซ็ตได้ไกลต่อและนี่ผมฝากเรื่องของงานสอนนิดนึงนะ
ครับ นิดเดียวครับพี่ชออีกคำถามหนึ่ง
อ่าเชิญครับ
อ่าพอร์ตในมุมของพี่ชอควรจะมีหุ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ช่วงนี้
ช่วงนี้พอร์ตนะครับพอร์ตก็เราสามารถที่จะเพิ่มพอร์ตไปถึงระดับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ถึงจะให้เพิ่มพอร์ตเยอะเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ย แต่ที่บอกว่าต้องเฝ้าดูต่อเนื่องให้ดีนะครับอย่าไปเผลอไผลว่ามองไปขาขึ้นแล้วท่านตุ้มสุดตัวแล้วท่านไม่ระวังต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะอย่างที่ภาพดีว่าเจรจาการค้ายังไม่จบ จะมีการผันผวนได้แล้วก็รอดูสถานการณ์ทั่วโลกด้วยนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับพี่ชอฝากอะไรเชิญเลยครับ
โอเคครับ ครับ อ่าฝากเรื่องของงานงานสอนนิดนึงครับรอบนี้รอบพิเศษนะครับผมสอนออนไลน์กับคุณฉุยนะครับดรทวีรัตน์มัทธิวงศ์นะครับที่เป็นคนที่เขียนเขียนหนังสือเรื่องเสียเสียนเสียนหุ้นสิบเด้งนะครับตอนนี้เราจะสอนด้วยกันเลยนะครับผมจะเน้นกราฟเทคนิคและพื้นฐานบ้างแต่คุณฉุยจะเน้นพื้นฐานเป็นหลักและเทคนิคผสมนะครับ คุณฉุยจะสอนในแง่ของหลักของแกนสี่เหลี่ยมผสมการเลือกหุ้นเด่นในรอบนี้ด้วยนะครับเราจะสอนออนไลน์ในวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายนนะครับสอนเต็มวันเช้าจดเย็นนะครับท่านสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในการสมัครเรียนก็ตามเนี่ยท่านไปดูที่ Facebook คุณแสนวัชโชติวงศ์หรือท่านสอบถามที่ไทยเควสนะครับศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ต่อ เจ็ดแปดเก้า นะครับอยากคงต้องรีบสมัครนิดนึงครับเพราะว่าเรา นะครับ
ขอบคุณครับพี่ชอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฏ์ครับไทยเควสครับ